รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา King Power King of Duty Free กสทช ล็อกคุณภาพต้องไซเบอร์ล็อก ผู้เชี่ยวชาญด้านการล็อก บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน ผลิตภัณฑ์อาหารตรา ซี พี ซี พี เติมชีวิตที่ดี
ไม่ต้องตกใจไป เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอดีต แต่เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในวันนี้จะได้รู้กัน
สวัสดีครับ
เจมใช่ไหม
โอ้รู้ได้ไงว่าผมชื่อเจมส์อ่ะ
กำลังจะได้แต่งงาน
อืม
และนี่ก็กำลังจะมีลูกอีกคน
ไอ้ยะแม่นอย่างกระตาทิพย์พี่รู้ได้ไงเนี่ยเหมือนพี่อ่านหนังสือพิมพ์มา นี่ผมต้องบอกก่อนเลยว่าที่พี่ถ่ายไปนั่นมันอดีตผมนั้นแต่งงานไปแล้วพี่ทิพย์
ฮะ รู้ได้ไงอะ
โอ้ทำไมจะไม่รู้ก็นี่ไงเห็นอยู่สองตานี่
โอ้ โอ้ เจมมากรู้หมดเลยอะก็แค่ตอนนี้กำลังฝึกฝึกเออ
ฝึกเสนียนเลย
อืมอ่าสวัสดีคุณผู้ชมก่อนนะสวัสดีค่ะ
ครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยยกบ้านโอ้โหก็อยากจะหัดบ้างอะไรบ้างใช่ไหมเออก็เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่ม
อ่าฮะ โอ้
แต่วันนี้มีคนนึงอ่ะที่จะมาบอกให้รู้ว่าปีนี้จะเป็นอย่างไร ใครจะดีใครจะร้ายใครจะรวยใครจะจน
โอ้โห
โอ้
ใครอะอยากรู้
อยากบอกเหมือนกันนะ
อืมคันปากอื
อืม
ม
แต่ว่าต้องรอให้มาติดตามรับรองไม่มั่วแบบนี้อันนี้มั่วอันนี้มั่ว
จริงนะ โอเคโอเคโอเคนี่ฝึกฝึกขอดูของจริงขอดูคนที่สามารถทำนายได้สักนิดนึงครับ
เออ เป็นใครคุณผู้ชมคะ ติดตามเลยดีกว่าไหมแต่ว่าขอเปลี่ยนชุดก่อนได้ไหมอ่ะคือยืมเขามาอีกทีนึงอ่ะ
เออไม่ต้องขอผมก็อยากให้เปลี่ยนพี่
อืม อ้าวเหรอเออแบบนี้มันไม่ไม่ไม่สวยเหรออืม
ใช่ครับ ก็สวยอีกแบบหนึ่ง
อืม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 
สวยจะตาย
งั้นพี่ขอไปเปลี่ยนชุดก่อนนะ
เดี๋ยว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 พี่ เอออันนี้ของร้านเขา
อ้าวเอาเหรอเหรออ้าวนึกว่าเขาเอาไว้ให้ลน
ใช่ฮะ ไม่ใช่
อ๋อ โอเคโอเคอ่ะไป
ครับผม
เออแขกรับเชิญ
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัส
ับ
ะ
ดีครับ
หมอช้างใช่ไหม
ใช่
ตัวจริงเสียงจริง
คนนี้ คนนี้เหรอที่พี่จะพาผมมาหา
ตัวจริงเสียงจริงฮะ
ผมบอกเลยว่าคนนี้ไม่ต้องพามาหาหรอก
เอาทำไมล่ะ
อ้าว
ผมรู้จักเขาดี
ทำไมคุณดูดวงกับหมอช้างประจำหรือว่ายังไง
ไม่เคยดูดวงเลย
สมสมมติมายืมเงิน แต่เดี๋ยวก่อน ร้านเนี่ยเขามีเก้าอี้ให้นั่งด้วยอ่
เอออ่ะ
อ่า
า
อ่ะอ่ะขอ
นั่งก่อน
เรานั่งคุยกันดีกว่า
นะ
นี่ก็ต้องรอเจ้าของร้านเชิญ
อ่า เออ
นะโอ้โห
แล้ว
โอ้นี่หมอช้างทศพรศรีตุลา
ครับ
เคยเห็นหน้าเขาบอกว่าตัวจริงหญิงอ่ะ
อ
โอ้โหเนี่ยื
เอ อ
มอ่ะถามเลยถามเลยหญิงหรือเปล่าครับ
ไม่เห็นหญิงเลย
น้อง
ขอบคุณค่ะ
ผมยิงไหม
ไม่ยิงค่ะ
เห็นไหม ใครๆก็รู้
โอ้โห
ครับ
แบบนี้จริงๆต้องบอกว่าใครที่รู้จักกันเนี่ยจะรู้เลยว่าผมเนี่ยคนบางทีไปตั้งฉายากันเนี่ย
เออ
คนหมอช้างแบบไฮโซอะไรอย่างเงี้ยนะคือบางทีตั้งฉายาแบบนี้ทำตัวลำบากนะ
อืม
พอแบบกินข้าวเสร็จจะทิปยี่สิบก็ไม่ได้แล้ว
เอาแล้วทุกวันนี้เวลาทานข้าวแล้วให้ทิปเท่าไหร่ครับ
ก็เลยเปลี่ยนเป็นไม่ทิปเลยดีกว่า
ไม่ทิปเลย
เออ ไม่แล้วไฮโซจริงๆป่ะชีวิตคือเราก็ไม่เคยรู้จักหมอช้างในในมุมมองของชีวิตส่วนตัวนะก็เห็นแบบเป็นคุณหมอที่จะไม่ใช่รักษาโรคอะเป็นคุณหมอดูดวงดูอะไรต่างๆแล้วพื้นเพลงจริงเป็นยังไง
ใช่จะ อืม
คือต้องบอกว่าไอ้เรื่องไฮโซไฮโซเนี่ยมันเป็นเรื่องงานที่เราทำมากกว่าคนที่เข้ามาเจอเนี่ยอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงอยู่ในสังคมอะไรแบบนี้เนี่ย
ครับ
เราก็เลยติดภาพอันนั้นไปด้วย
อืม
แต่ว่าตัวจริงเองอ่ะผมเนี่ยผมว่าผมใช้ชีวิตปกติมากกว่าคนปกติทั่วๆไปอีกนะเราจะเห็นผมได้ตามเนี่ยวินมอเตอร์ไซค์บ้างรถไฟฟ้าเนี่ย
เราเจอบ่อยเจอบ่อย
ประจำเลยนะครับขึ้นไปทุกคนก็
อืม
บางทีก็แบบกำลังเกาะๆอยู่โอ้นี่หมอช้างนี่เห็นเขาบอกว่าเป็นโหรเป็นโหรจริงด้วย
โอ้โห
มาเป็นโหน
โหน
โหร
โหนโหนคนละ
อยู่
คนละโหนกัน
เออคนละโหรกันเออ
คนละโหนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหลายๆคนนะฮะก็รู้ว่าว่าจริงๆเนี่ยเขาเรียกกันหมอช้างแต่จริงๆถ้าเกิดเป็นคนที่สนิทสนิทกันจะเรียกอาจารย์ช้างเพราะว่าเป็นเหมือนเป็นสินแสแต่ผมอยากรู้นิดนึงนะฮะซึ่งผมเองก็ไม่เคยถามก่อนที่จะมาเป็นคนที่แบบว่าเก่งทางเรื่องโหราศาสตร์ความฝันที่แท้จริงอ่ะของทศพรศรีตุลาจริงๆมีความฝันอยากเป็นอะไรฮะ
อืม อืม
ต้องบอกเลยว่าอาชีพที่ทำอยู่ทุกวันนี้ไม่ได้อยู่ในความฝันเลย
อืม
อืมมันจะมีไหมเด็กคนไหนที่ไปถามโตขึ้นอยากเป็นอะไรโตขึ้นหนูอยากเป็นหมอดูอะไรอย่าง
ไม่มี
ไม่เคย
เงี้ย
ไม่มี
ไม่เคยไม่เคยเห็น
ยิ่งยิ่งสมัยก่อนเนี่ยนะยุคนั้นเนี่ยเป็นยุคที่หมอดูเนี่ยวัยผมเนี่ยไม่มีเลยนะก็ก็ต้องบอกว่าเด็กๆอ่ะจริงๆเอาความฝันตอนเด็กตอนแรกอ่ะหนึ่งเลยเนี่ยอยากเป็นวิศวกร
อื
เพราะว่า
ม
คุณพ่อเนี่ยเป็นวิศวกร
โอ้คุณพ่อเป็นวิศวกร
อ๋อคุณพ่อเป็นวิศวกรเราก็เห็นแบบความเป็นวิศวกรของคุณพ่อเนี่ยเกิดขึ้นนะครับอันที่สองเนี่ยอันนี้ไม่เคยบอกในรายการไหนเลยนะ อยากเป็นนักจัดรายการวิทยุ
นี
เหรอ
น่ี่
อาจารย์อยากเป็นดีเจเหรอ
ไม่อยากเป็นผู้ประกาศข่าว
ผู้ประกาศข่าว
เออผู้ประกาศข่าว
นี่แบบว่านี่หนาวหมดเลยนะเนี่ย
เออแบบเป็นผู้ประกาศข่าวเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเราฟังข่าวอ่ะแปดโมงตอนเช้าอ่ะ
เออ
เออ
นั่งรถไปโรงเรียนอ่ะโอ้โหถ้าเกิดเราได้เป็นแบบคนอ่านข่าวอ่ะ นั่งรถเราก็จะได้ยินเสียงตัวเองทุกวัน
เออ
เออ
แต่ก็คิดไปคิดมาอ้าวแล้วเราจัดรายการอยู่เราจะได้ยินเสียงตัวเองได้ยังไงเออเคยแบบว่าพยายามจะแบบเปิดเพลงแบบมันจะมี
เออ
jingle ข่าวตอนเช้าๆอ่ะพยายามมาเปิดแล้วพยายามพูดให้ได้นะ
อืม
อืม
คือเด็กๆเนี่ยเป็นคนที่ไม่กล้าพูด
ขี้อายอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ขี้อายเก็บตัวคือบางคนคิดว่าคนเป็นหมอดูเด็กๆนี่มันต้องแบบผมมันต้องมองเห็นอะไรทะลุออกมาจากเสา
อ่ามีพลังงานพิเศษ
หรือว่า เออไม่มีฮะเราเราเป็นเด็กปกติ
ไม่มีเลย
เออแต่หมอช้างจะดูเหมือนเด็กเนิร์ดนะคือดูเหมือนแบบคือถ้าเราเห็นหน้าปุ๊บเราก็ต้องรู้สึกว่าคนนี้ต้องเรียนหนังสือเก่ง
เออ คนก็จะคิดอย่างนั้นเหมือนกัน
แล้วจริงๆเป็นอย่างนั้นไหมคะ
จริงๆก็มีทั้งช่วงที่เรียนเก่งก็ช่วงที่เรียนไม่เก่ง คือมีหลายช่วงของชีวิตช่วงที่แบบตั้งใจเรียนมากๆช่วงที่แบบเหลวไหลอย่างเจมส์เขาเนี่ย
มี เลวไหล
ว่าจะนึกว่าเออจะนึกภาพออกว่า
แต่ของเจมนี่ไม่ใช่ช่วงนะ
จริงๆเลย ครับ
ทั้งชีวิต
เดี๋ยวเดี๋ยว พี่ต้องพี่ต้องพี่ต้องอยู่ข้างผมก่อน
forever
เอาเหรอ
นะ
เขาน่ารักเขาน่ารัก
เออ
เออแล้วก็เด็กๆก็แบบผ่านมาทั้งช่วงที่แบบทำให้ครอบครัวผิดหวังเสียใจก็มี
เออ อืมคือนอกจากคุณพ่อเป็นวิศวกรแล้วครอบครัวหมอช้างทำอะไรอย่างอื่นด้วยไหมคะ
แล้ว
ของเดิมเนี่ยมีธุรกิจโรงงานมีธุรกิจอุตสาหกรรม
อืม
ครับ
นะครับแล้วก็มีญาติคุณอาที่เป็นหมอดูอยู่อ่าแต่ว่าตัวคุณพ่อเองเนี่ยซึ่งเป็นวิศวกรเนี่ยเขาก็เป็นคนที่ศึกษาเรื่องโหราศาสตร์อยู่แล้วด้วยเพียงแต่ว่าด้วยความที่แกมีธุรกิจอยู่แล้วอ่ะ
โอ้
ครับ
แกก็จะไม่ได้มาดูเป็นแบบ
คือศึกษาเล่นๆไว้ดูให้
เป็นเรื่องราว
อาชีพ
เพื่อนให้คนสนิทอะไรเฉย
ใช่ ดูก็แบบซึ่งเราก็เห็นภาพอันเนี้ยพ่อก็พูดเสมอว่าเออจริงๆความรู้ตรงเนี้ยถ้าเรามีความรู้จริงๆแล้วเรามีใช้ได้เป็นเนี่ยมันทำให้คนเนี่ยมีความสุขในชีวิตได้มากยิ่งขึ้น
ๆอ่า
อื
อ่า
ม
หมอช้างมีพี่น้องกี่คนคะ
พี่น้องเนี่ยถ้านับผมด้วยทั้งหมดเนี่ยสี่คนผมมีผมมีพี่สาวสามคน
กี่คน
โอ้ลูกชายคนเดียว
ลูกชายคนเดียวแล้วเป็นลูกชายคนเล็กด้วยนะครับ
โอ้โห
ซึ่งอันเนี้ย
โอ้อย่างนี้มันแบบเป็นไข่ในหินเลย
ถือว่า คือต้องบอกว่า ก็จะเป็นคนที่ทุกคนพยากรณ์ไว้ว่าโตขึ้นเนี่ยคงไม่แมนแล้วล่ะอ่า
อ่าเพราะว่าพี่สาวเยอะ
สูตรตามสูตรมันต้องเป็นอย่างนั้นใช่ไหมหนึ่ง
เออ เออ
เออ
คือ
อาเจ้เต็มบ้านเลย
เป็นลูกชายคนเล็กด้วย
ครับ
ลูกชายคนเดียวแต่ก็ รอดพ้นมาได้นะ
อันนี้คุณพ่อดูให้ด้วยไหมคะ
คุณคุณพ่อคุณพ่อดูให้ด้วยแต่ว่าเราก็เป็นคนเลือกเองด้วยนะ
เออ
เพราะว่าเราจะยังยึดเพศกำเนิดนะ
เพราะจะเป็นแบบนี้
อ่า
แล้วหลายคนเนี่ยก็เรียกกันแบบว่าอาจารย์ช้างอาจารย์ช้างจริงๆตั้งแต่แบบว่า ครอบครัวตั้งชื่อให้คือชื่อช้างเลยครับ
อืม
ชื่อช้าง
อ่า
ช้าง
คือมันมีอยู่ตรงที่ว่าคือที่บ้านผมเนี่ยพี่แต่ละคนเนี่ยชื่อไม่ได้สอดคล้องกันทั้งคนหนึ่ง
อืม
นะครับคนโตก็ชื่อเอคนที่สองชื่อเน่งคนที่สามชื่อจ๋าเหมือนคุณพ่อไม่ได้ create อะไรไว้ล่วงหน้าเท่าไหร่
ครับ
แต่ว่าแต่
แล้วแล้วทำไมเป็นช้างอะคะ
แต่ว่าจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าหนึ่งเนี่ยด้วยความที่เราเป็นลูกคนเล็กคนส่วนมากเนี่ยเอาใครมีเพื่อนที่เป็นลูกคนเล็กเนี่ยถ้าตั้งชื่อว่าเล็กบ้าง
อ่า
ชื่อจิ๋วบ้างแต่พ่อก็กลัวว่าเฮ้ยจะไปตั้งเล็กๆมันยิ่ง
เล็กไปใหญ่เลย
เล็กไปหมดเลยก็เลยตั้งชื่อให้มันแบบ ใหญ่ไว้ก่อนอ่าแล้วก็ช้างเนี่ยก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์มงคล
อ๋อ
ในฮวงจุ้ยแล้วก็ในเรื่องของโหราศาสตร์ด้วย
ครับ
นะครับ
เออ
แล้วทศพรศรีตุลาคือฟังดูเนี่ยแบบมันเป็นชื่อหมอดูเลยเนาะ
เออแล้วชื่อมันดูอลังการอ่ะ
เอออันนี้ชื่อชื่อจริงๆเลยป่ะคะ
ชื่อแบบ
เจอจริงๆ
เกิดมาก็ทศพรศรีตุลา
ทศพรเป็นชื่อที่แบบภาคภูมิใจมากเพราะว่า ชื่อทศพรเนี่ยอาจารย์สัญญาเป็นคนตั้งให้อาจารย์สัญญาธรรมศักดิ์เป็นคน
อ๋อ
โอ
เป็นคนตั้ง้ให้
ค่ะ เริ่มมีเขาละคือคุณพ่อสนใจเรื่องดูดวงโหราศาสตร์แต่ว่าหมอช้างเนี่ยจะมาดูดวงได้ยังไงแล้วโชคชะตาอะไรพลิกผันจากวิศวกรเนี่ยกลายมาเป็นอะไรอ่ะ
เป็นอาจารย์ที่ด้านโหราศาสตร์และฮวงจุ้ยอืม
นะสนใจตอนไหนเดี๋ยวพักสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อค่ะ
มีคนมาถามเดี๋ยวว่าอาจารย์ช้างเห็นผีบ้างหรือเปล่า
งั้นคนนี้ก็สุขภาพไม่ค่อยดีเพราะตรวจบ่อยมาก
อืม แล้วหมอช้างเคยเจอไหมแบบดูดวงใครสักคนแล้วปรากฏแบบโอ้โห สามวันเจ็ดวันแย่แน่ๆ
สนับสนุนโดย บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน ยิ้มได้เมื่อภัยมา ผลิตภัณฑ์อาหารตรา ซี พี ซี พี เติมชีวิตที่ดี อามิชีร้านอาหารอิตาเลียนสไตล์ homemade cooking ชั้น จี สยามพารากอน
เมื่อกี้นี้หมอช้างบอกว่าคุณพ่อเนี่ยสนใจเรื่องของดูดวงอะไรยังไงแล้วหมอช้างมาเริ่มสนใจเนี่ยตอนไหนยังไงคะ
จริงๆก็ต้องบอกว่า ไม่เคยสนใจด้วยเพียงแต่ว่าคุณพ่อเขาคงผมว่าแกคงดูดวงไว้พอสมควรแล้วว่าไอ้นี่โตขึ้นต้องเป็นอะไรอะไรเงี้ยนะ แกก็บอกว่าเนี่ยน่าจะแบบไปเรียนบ้างนะเรื่องโหราศาสตร์เรื่องอะไรแบบเนี้ยคือเด็กคนอื่นเนี่ยปิดเทอมทีเขาก็ไปเรียนพิเศษเรียนอะไรนะแต่เราปิดเทอมเนี่ยเราก็จะไปเรียนเรื่อง
อืม ครับ
ไปเรียนหมอดู
โหราศาสตร์
เออ
อ่าฮะ
แต่มันดูขัดขัดอะบอกเรียนวิศวะวิศวะมันเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์แล้วอีก
ใช่
part หนึ่งของชีวิตคือไปเรียนอะไรโหราศาสตร์มันเออมันมันมันดูแปลกๆไหมอะ
อืม มันมันเกี่ยวอะไรอาจารย์มันไม่เห็นมีอะไรเกี่ยวกันเลย
จริง คือจริงๆเนี่ยโหราศาสตร์เนี่ยมีที่มามาจากวิทยาศาสตร์ด้วยส่วนหนึ่ง
อืม
แต่ไม่ใช่วิทยาศาสตร์ทั้งหมดนะฮะมันมันก็ต้องบอกว่าเป็นส่วนหนึ่งเป็นวิทยาศาสตร์ก็คือการดูปรากฏการณ์ของธรรมชาติก็คือการโคจรของดวงดาว
ครับส่วนหนึ่ง
อืม
บนท้องฟ้าเนี่ยว่ามีอิทธิพลต่ออิทธิพลต่อเรายังไงจริงๆเนี่ยผมเนี่ยอาศัยหลักของความเป็นวิทยาศาสตร์มาเรียนนะฮะ
อืม
อืม
หนึ่งก็คือสงสัยก่อนไอ้สิ่งตรงเนี้ยมันใช่ไม่ใช่มันทายได้จริงไม่จริงพอเราสังเกตสงสัยปุ๊บเนี่ย
เออ
เราก็ตั้งสมมติฐานขึ้นมาแล้วว่า มันจะเป็นยังไงเราก็
อืม
อืม
เริ่มทำการทดลองด้วยการไปเรียนเนี่ย
อ๋อ
เพื่อเก็บสถิติ
พิสูจน์ว่ามันจริงหรือเปล่า
อ่าใช่ไหม
ตรรกะ
พอมันเรียนเสร็จปุ๊บนั่นเป็นขั้นตอนวิทยาศาสตร์นะพอทดลองเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยถ้ามันใช่ก็มาสรุปเป็นทฤษฎี
เออเอามาโยงกันได้เนาะ
นั่นก็คือเออนั่นก็คือสิ่งที่เราแบบ ใช้หลักการแบบนี้ในการศึกษาถามว่าถึงแม้ว่าผมจะทำงานในอาชีพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องดวงเรื่อง พยากรณ์เลยนะแต่ผมก็ไม่ได้เป็นคนจะเชื่อทุกเรื่องเหมือนที่คนอื่นคิดกันนะ
อืม
มีคนมาถามเดี๋ยวให้อาจารย์ช้างเห็นผีบ้างหรือเปล่าเออ
แม่อาจารย์เคยไหมเคยแบบว่ามีญาณวิเศษไหม
นะฮะ ไม่มีเลยฮะ
มีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ในแก้วนี้ก็เป็นได้
เออ
ไม่มีเลยฮะมีคนมาถามผมว่าคนจะเป็นหมอดูเนี่ยต้องมีเซนส์อะไรหรือเปล่า
เออจำเป็นไหมคะ
เออ sense ที่ต้องมีที่สุดก็คือ common sense
อืม
ถ้าเกิดเราเป็นอาชีพนี้เราไม่มี common sense อ่ะ
เออ
เราไปคิดอะไรแบบแปลกๆประหลาดๆเนี่ยมันทำให้คนเดือดร้อนเยอะเหมือนกันนะ
เออใช่เพราะว่าหลายคนเขาเชื่อกับการตัดสินใจของคนที่มาดูดวงให้แล้วผมอยากรู้นิดนึงอาจารย์ช้างอย่างชีวิตของคนคนหนึ่งอย่างผมเนี่ยเกิดมาเนี่ยสวรรค์ได้ลิขิตไว้แล้วหรือเปล่าว่าต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยมี
อ่า ใช่ ใช่
เออ
แนวทางเราหรือเปล่า
ชีวิตคนเนี่ยมีหลายส่วนนะครับปัจจุบันเนี่ยความเครียดของการดูดวงก็คือว่าเรามักจะคิดว่าทุกอย่างเนี่ยมันถูกกำหนดและเปลี่ยนไม่ได้
อืม
เออ
ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยอย่าไปดูเพราะคนที่จะเครียดก่อนคนแรกคือผมเพราะผมรู้ก่อนเนี่ย ดวงตัวเองก็ต้องดูก่อนถูกไหม
อืม
นะแต่ถ้าเกิดเราเฮ้ยดูไปแล้วมันเปลี่ยนอะไรไม่ได้เลยเนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์ถูกไหม
ครับ
เออ
แต่การดูดวงเนี่ยมันเป็นการวางแผนชีวิตให้กับเราคือผมบอกอะไรวันนี้เราอยู่ในเมืองเนี่ยนะผมบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเจ็ดงานปุ๊บอะ
อืม
เราต้องไปทองหล่อผมบอกว่าถ้าคุณวิ่งสุขุมวิทเนี่ยรถติดนะ
ครับ
คุณไปเลาะในซอยเอาอะ
อืม
รถโล่งกว่า
อืม
นั่นคือดวง
อืม
ถ้าเราไม่รู้ดวงเราอาจจะวิ่งถนนเส้นหลักซึ่งโอ้โหรถติดมากแต่ถ้าเกิดเรารู้ดวงปุ๊บเราอาจจะเฮ้ยขอไปอีกทางหนึ่ง
เออ
อืม
แต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่มันเปลี่ยนไม่ได้ก็มีครับก็คือเราต้องไปทองหล่อ
อืม
อืม
ทุกคนเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าทุกคนเนี่ยมี
แต่วิธีการไปไปยังไง
destination อยู่แต่วิธีการเลือก destiny เนี่ยเป็นสิ่งที่เราเป็นคนกำหนด ดังนั้นเนี่ยดวงคือการตรวจสุขภาพ
งั้นคนนี้ก็สุขภาพไม่ค่อยดีเพราะตรวจบ่อยมาก
อืม ฉันไม่ได้เป็นคนเชื่อเรื่องแบบนี้เลยนะเจมส์ฉันแค่งมงาย
อ่า
เดี๋ยวนะเออไม่ได้เชื่อแต่งมงาย
นั่นนะ แต่แล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าบางคนเนี่ยเคยเห็นไหมบางคนบอกเฮ้ยไม่อยากไปตรวจสุขภาพเพราะกลัวเดี๋ยวรู้ว่าจะเป็นอะไรถามว่านั่นมันเป็นวิธีคิดที่ผิดนะนะเพราะว่าคุณต้องรีบรู้เพราะว่าถ้าเกิดมันเป็นอะไรที่ไม่ดีจะได้เตรียมตัวกัน
เอา
เออ
อืม
ดวงก็เหมือนกัน
ครับ
เราตรวจดวงไม่ได้เพื่อให้แบบเราประมาทหรือเพื่อให้เรากังวลใจแต่รู้เพื่อให้เราเตรียมตัวเตรียมใจของ
ครับ
เออนะ
เรา
อืม
แล้ว
อยู่แล้ว
อืม
ถ้าแบ่งเนี่ยแบบเป็นศาสตร์ศาสตร์เลยเนี่ยหมอช้างเรียนศาสตร์อะไรบ้าง
หลักๆเนี่ยก็คือเรื่องของการคำนวณดวงดาวก็คือดวงแหละโหราศาสตร์ลัคนาเวลาตกฟาก
อืม
พอเรียนดวงไปสักพักหนึ่งก็เริ่มบอกเอ๊ะชีวิตมันน่าจะมีทางออก อย่างอื่นนอกเหนือจากดวงเนี่ยนะมันน่าจะมีวิธีการจัดอะไรทำให้มันแบบชีวิตมันดีขึ้นได้บ้างก็เลยไปศึกษาเรื่องของฮวงจุ้ย
อืม อื
อ่าฮวงจุ้ยก็จะเป็นหลักอันที่สองเนี่ยที่ควบคู่กันมาแต่พอไปเรียนฮวงจุ้ยปุ๊บมันก็จะมีในกระบวนการจีนเนี่ยจะมีทั้งฮวงจุ้ยโงเห้ง
ม
เออคือมันก็มันก็เกี่ยวพันกันไปหมด
อะไรเยอะแยะ อ่ามันก็จะต่อยอดโยงกันเป็นลูกโซ่ไปหมดครับบางเรื่องเราเรียนมาแต่ว่าโอกาสใช้เนี่ยมี
ครับ
อ
น้อยนะครับ
อืม
ืม
อย่างเรื่องโงเห้งเนี่ยเราเรียนมา แต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยบางทีดูไปก็เครียดนะ
ครับ
เพราะว่าโงเห้งคนมันเปลี่ยนไม่ได้เมื่อก่อนถูกไหม
เออเนี่ยเกิดมาเป็นอย่างนี้เลย
เออ
ดูไปก็ทายไปว่าไอ้ตางี้ไม่ดีจมูกแบบนี้มีปัญหาเพิ่งมากลับมา คึกคักในช่วงหลังไง
อ๋อเดี๋ยวนี้เอ่อเขาสามารถเปลี่ยนได้
อ่าถูกไหม
เปลี่ยนได้
สมัยก่อนพอมันดูแล้วมันเปลี่ยนไม่ได้มันก็ไม่มีประโยชน์เลย
เออพอถามว่าเปลี่ยนได้อย่างสมมติเขาบอกว่าจมูกแบบนี้ไม่ดีโอ้โหเงินมีแต่รั่วออกไปไปทำจมูกใหม่แบบนี้ช่วยไหมคะอาจารย์
ต้องบอกว่าช่วยได้แต่ว่าไม่ได้เปลี่ยนได้ทั้งหมด
อืม
อืม
เพราะว่าโง่เฮงเนี่ย ไม่ใช่เรื่องของชิ้นใดชิ้นหนึ่งบนใบหน้าโง่เฮงเนี่ยมันก็บอกแล้วว่าโง่ก็คือห้า
ค่ะ
มันก็ต้องดูแบบองค์ประกอบห้าหลัก
อ่า
ก็ทำมันทุกอย่างเลยก็ได้เออ
ครับ
แต่ส่วนมากเห็นเห็นคนที่ทำครบโง่แล้วเนี่ย
ศัลยกรรมมายกเลย
ครับ
จะไม่ออกมาเป็นโง่แล้วสุดท้ายออกมาจะเป็นอีกแบบหนึ่งแล้ว
เออ
เออ
อาจารย์ผมถามนิดนึงสิมันมีคนเคยพูดกันเยอะมากเลยในวงการของการดูดวงก็บอกว่าคนที่เป็นคนดูดวงให้คนอื่นเนี่ยมักจะดูดวงตัวเองไม่ได้ดูไม่แม่นอะไรเงี้ย
ครับ นี่ จริงๆคำว่าแม่ไม่แม่นแล้วแต่คน
อืม
เออ
แต่หนึ่งเนี่ยบางคนบอกว่าหมอดูห้ามดูดวงตัวเอง
เออ
อันนี้ผิดเลยนะไอ้หมอดูคนไหนพูดเนี่ยอย่าไปดูเลย
อืม
เพราะว่าถ้าดูดวงให้ตัวเองไม่ได้จะไปดูคนอื่นได้ไง
เออ
เออ
<laughs> ดวงเราดูง่ายสุดแล้ว
ครับ
บางคนก็บอกว่าเวลาพอดูดวงให้คนอื่นมากๆแล้วเหมือนดวงตัวเองจะสั้นแบบเนี้ยจริงไหมอะหมอช้าง
เออเราไปเปิดลิขิตสวรรค์อะไรเงี้ย
ไม่ไม่ ไม่จริงผมว่าทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเราพูดไปด้วยอะไรถ้าเกิดเราพูดด้วยความตั้งใจที่ดีกับเขานะถ้าแบบที่อยากให้เขาชีวิตดีมีความสุขอยากแก้ปัญหาให้เขาเนี่ย
เออ อืม อืม
ผมว่าชีวิตเราจะต้องยาวขึ้นด้วยซ้ำไปมันมีนะบางคนแบบภรรยาน้อย
เออ
ให้หมอดูไปบอกสามีว่าเนี่ย ดวงก็ต้องเลิกกับ
อ๋
อ
อ่
อเอาเอา
่า
า
ประโยชน์ส่วนตน
อ่ามันจะมีแบบแนวแบบ
เออ
เออพูดให้หน่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ
เออแล้วทำไหมอย่างหมอช้างเงี้ย
มันไม่มันโอ้ยไม่มีทางฮะ
เออ
เราแบบเรื่องพวกนี้เราเซนซิทีฟมาก
อืม
แล้วหมอช้างเคยเจอไหมแบบดูดวงใครสักคนแล้วปรากฏแบบโอ้โห สามวันเจ็ดวันแย่แน่ๆแล้วแบบจะบอกเขายังไงอะถ้าไปเจอแบบเนี้ย
มีคือต้องบอกว่าสิ่งที่หมอดูจะต้องมีคือจิตวิทยาถ้าเรามั่นใจมันจะเกิดขึ้นจริงนะเราก็ต้องพยายามให้ให้
อืม
ชีวิตในช่วงนั้นเป็นช่วงที่ดีที่สุดของ
อ
อืม
ืม
ของเขานะไม่ใช่คือคนที่ดูดวงเป็นหรือหมอดูที่ดูดวงเป็นเนี่ยดูเสร็จแล้วเนี่ยคนที่มาดูก็ต้องแบบมีความสุขมากขึ้น
ครับ
เออ
ไม่ใช่มาดูดวงเสร็จแล้ว
เศร้า
เครียดกว่าเดิมเพราะว่ามีคำสิ่งที่ห้ามทายสำหรับหมอดูคือว่าหนึ่งเขาห้ามทายตายห้ามทายให้คนเลิกกัน
อืม
อืม
ห้ามทายว่าลูกคนไหนดีกว่ากัน
อ๋อ
อ๋
อ่า
อ๋อนี่เป็นจรรยาบรรณ
อ
สิ่งเหล่านี้เนี่ยเราเราไปกำหนดไปบอกอย่างนั้นไม่ได้
เออชอบอะชอบอะคือหมอดูต้องคู่คุณธรรม
อืม
ใช
ด้วยเนาะ
มีจรรยาบรรณ
่
เออแล้วนี่หมอช้างดูดวงมากี่ปีแล้วคะเนี่ย
อ่ามัน
หลักยี่สิบแล้วนะ
คนแรกอ่ะคนแรกอาจารย์ดูให้ใคร
ยี่สิบ
จริงๆคนแรกคือตัวเอง
คนแรกเลย
เออดูให้ตัวเอง
ดูตัวเองก่อนเลย
คนแรกอ่ะ
ก่อนเออ
แล้วเขาได้บอกไหมว่าในดวงปุ๊บเราก็จะกลายเป็นนักโหราศาสตร์เมื่อตอนนู้นอะไรเงี้ย
ปัญหาอย่างหนึ่งอ่ะที่ที่เขาพูดกันเนี่ยที่ไม่เขาเขาไม่ค่อยให้ดูดวงตัวเองเนี่ยเพราะว่าบางทีดูแล้วมันเข้าข้างตัวเอง
ยังไม่ชัด
อ๋อ
อ๋อ
เหมือนเราส่องกระจกอ่ะ
เออ
เราก็ดูดี
ดูดีจังเลยเอ
เออ
เออ ดูแล้วแบบผมก็
อ
นะ
พยายามแบบยิ่งรู้เยอะยิ่งเลี่ยงบาลีนะไอ้นี่มันคงไม่ใช่หรอกเพราะว่าเป็น
อืม
เออ
คนเป็นแบบนี้
มันมีเรื่องความรู้สึกนึกคิดของเราเข้าไป
เอ
มันเลยแบบ
อมันก็ทำให้เป๋แต่แต่ถ้าคนที่เราไม่รู้จักเลยอ่ะเราก็ว่าไปตามตำราเราไม่ได้
อาจจะเออ เออ เนาะ
อืม
ว่ามาจากสิ่งที่เรารู้จักเขา
แล้วแล้วบุคคลนะที่อาจารย์ดูให้คนแรกอ่ะบุคคลคนอื่นอ่ะคนใกล้ตัวก่อนเลย
น่าน่าจะเป็นคนในครอบครัวคนในครอบครัวก่อนเออมาลองดูว่า
อืม ก็เพิ่งดูใหม่ๆเธอจะไปดูเขาข้างนอกบ้านเกิด
อ่า
เรา
ใช่ไม่ใช่เขา
เราร้อนวิชาเราลองของก็ต้องลองของ
นั่นให้เออ ดูในบ้านก่อน
ถ้าผมเรียนกับอาจารย์ช้างวันนี้เรื่องการปรับฮวงจุ้ยพรุ่งนี้ผมลองของเลย
นะ
รับงาน
อ่า
นี่ คิดดูนะเมื่อกี้หมอช้างบอกว่าจากเด็กขี้อายแล้วก็คือไม่กล้าพูดหน้าชั้นอ่ะจนวันหนึ่งกลายเป็นหมอดูพยากรณ์อะไรเนี่ยออกสื่อทั่วประเทศ
อืม ครับ
เป็นอย่างนั้นได้ไง
อืม
มีคนที่ใกล้ชิดหมอช้างจะเมาให้ฟัง
โอ้
ผม ผมว่าเป็นคนไม่ได้อะไร
ฮะฮะฮะ แคชเชียร์เนี่ยเขาบอกว่าตำแหน่งขุมทรัพย์ในร้านเนี่ยจะต้องอยู่ทะแยงมุมกับประตูที่เราเข้า
แล้วผมอยากรู้นิดนึงครับอาจารย์เขาว่ากันว่าเตาไฟอยู่หน้าบ้านเนี่ยทำให้ไม่ดี
สนับสนุนโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา King Power King of Duty Free กสทช ล็อกคุณภาพต้องไซเบอร์ล็อกผู้เชี่ยวชาญด้านการล็อก
คิดดูนะเมื่อกี้หมอช้างบอกว่าจากเด็กขี้อายไม่กล้าพูดหน้าชั้นอ่ะจนวันหนึ่งกลายเป็นหมอดูพยากรณ์อะไรเนี่ยออกสื่อทั่วประเทศ
อืม ครับ
เป็นอย่างนั้นได้ไง
อืม
มีคนที่ใกล้ชิดหมอช้างจะเมาให้ฟัง
จริงเหรอ
เออเราก็ไม่รู้เราก็อยากรู้เหมือนกัน
ครับ
เอออะขอไปเมาส์ไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่า
อันนี้เราก็เป็นพี่สาวสามคนของหมอช้างนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อก็มีเรื่องเมาส์ตอนจริงๆน้องชายตอนเล็กนี่ก็สอแววว่าแบบหน้าตาดีนะตั้งแต่อยู่อนุบาลเลยอ่ะเพราะว่าโฆษณาหลาย
อ่า ไปไปเอเจนซี่
ถ่ายโฆษณาหลายตัวถ่ายโฆษณา
อันนะมีสินค้า
โฆษณาหลายตัว
หลายตัว
มีแบงค์มีนมมีอะไร
นึกว่าจะรุ่งทางนี้
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นพระเอกโตขึ้นกลายเป็นหมอดู
เออ
จริงๆเขาจะแซวแซวพี่สาวแรงเหมือนกันเฉพาะพี่เอก็คือจะโดนแซว
อืม เออ
เราไม่โกรธเราไม่โกรธไม่เป็นไร
ไม่โกรธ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 เลยไม่โกรธเลยน้องชาย เขาชอบอำนะแบบเวลานั้นเขาจะชอบอำเขาจะชอบแซว
เขาชอบแซวเออเขาชอบแซว
อะไรอย่างเงี้ยแซวเจ็บ
ไม่แต่ช้างกินแมลงได้ทุกชนิด
อ่ากินแมลงในชนิดอ่าความสามารถพิเศษของหมอช้างคือเรื่องกินนี่สุดยอดเขาจะแบบว่าสรรหาอ่า
ๆอ่าเกมเป็นไงอ่า อ่า เขาเขาจะกินได้ทุกอย่าง อืมตั๊กแตนโดยเฉพาะตั๊กแตนก็ชอบมากชอบมาก
งง กินได้หมด กินได้หมดกินได้หมดทุกอย่างยืนดูงงมาก
เดี๋ยวถ้าเกิดไว้เชิญมาชิมแบบว่ารายการ
อ่าใช่ไหม
อ่า
แบบเปิดพิสดารเลย
รายการมีให้ชิมก็
จ้ะเออ
ให้ชิมได้ค่ะ
นะนี่แล้วเมื่อกี้เนี่ยพี่สาวเมาเรื่องชอบทานคือบอกว่าทานทุกอย่างแม้กระทั่งว่ามันลงแมลงอะไรหมอช้างก็ชอบอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
กินหมดนะหนอนเหนืออะไรก็กินรถ
เดี๋ยวนะ
หน้าตาไม่ให้อ่ะ
ด่วน อะไรแบบนี้โอ้
ผมว่า ผมว่าเป็นคนไม่ได้อะไรแต่คือแบบอ่ะคุณผู้ชมคุณผู้ชมลองคิดดู
ฮะฮะฮะ ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวต้องบอก
ทีมงานแน่นอนมากค่ะบางแมลงฉันเกิดมาไม่เคยเห็นน่ะ
ไม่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 ต้องบอกต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าอันนี้ไม่ใช่เมนูของที่ร้านเขานะครับ
ครับ
เออ
เดี๋ยวคุณผู้ชมที่มาอามิชี่จะบอกว่านี่เป็นร้านอาหารอินเตอร์มากเลย
โอ้ถูกใช่ใช่
เรามีทุกอย่าง
import แมลงจากต่างประเทศพวกพวกอย่างเงี้ยทานได้อ่า
อ่าอันนี้มันอันนี้มัน
รถด่วนนะรถด่วนนะ
ไม่ไม่อันนี้ไอ้อยากได้
ไหม อันนี้ดักแด้
แด้
อืมอร่อย
อุ้ยกินด้วยความแบบว่าอร่อยอร่อยมาก
ใหญ่ๆเนี่ยธรรมดา
อร่อยจริง
อ่ะ
ครับ
อร่อยจริง
นะอ่ะเดี๋ยวพาอาจารย์ไปทานอาหารแล้วคุยกันต่อเพราะว่าวันนี้คุยกันเนี่ยเราต้องมีอาหารถ้าไม่มีเดี๋ยวนั่งได้ไม่นาน
ได้ครับผมเดี๋ยวอาจารย์จะรีบ
ไม่มีเดี๋ยวกลับเลยนะ
เออ
พอไม่มีปุ๊บคิวอาจารย์มาเลย
อ่า
นะ
อ่า
ต้องเอาอาหารมาดึงอาจารย์ไว้ก่อน
เหมือนเด็กเนาะน่ารักเชียวอ่ะอ่ะไปไปทานไปทานไปทานเดี๋ยววันนี้
ครับผม
ให้เจมส์กลับบ้าน
เจมเอาเลย
เออ
แม่
อ่า
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเก็บใส่ไมโครเวฟให้พี่ทิพย์จริงพี่ตอนอ่าน
อ่า
เอาเอาแต่ตัวนี้เลยนะ
ข่าวนี่สนุกเลยครับผม
จากแมงกุจิเป็นอาหารเลิศรสแล้วค่ะตอน
ครับ น่าไง
โอ้โหถ้าบอกอย่างนี้ตั้งแต่แรกเนี่ยมาทุกเทปเลยนะ
อืมเป็นอาหารที่ผมคุ้นเคย
ทำช่วง
เอ่
แต่ละอย่างนี่ผมพูดได้เลย
อ อ่า
ว่าไม่รู้จัก
ไม่รู้จัก นี่นี่ปาต้องโก
นี่เช้า เช้า <laughs> เช้าออกไปกินบ่อยเออ
ปาต้องโกได้ไหม
เป็นแบบเกลียวด้วยเออ
เออ
นะแต่อันนี้ไม่ได้จิ้มนมนะอ่ะแนะนำทีละอย่างนะคะ
ครับ
ครับ
ข้างหน้านี่คือ Rocket Rock Lobster Salad
โอ้
นี่ต้องบอกว่า rocket เนี่ยเป็นผักที่อาหารตะวันตกนิยมมากนะเพราะมันมีกลิ่นที่หอม
ครับ อืม
ต่อไปฮะเป็นอะไรฮะครับ
เมนูที่สองนี่เลยค่ะ Angel Hair Aglio River Prawn and Crab Meat เส้น Angel นี่
เป็นพาสต้าเส้นเล็ก
เส้นนะคะเส้นเล็ก
บางสุด
ใช่นะ
ครับ
River Prawn นี่เลยกุ้งแม่น้ำแล้วก็ยังมีเนื้อปูด้วย
กุ้งแม่น้ำ อ
อ๋อ
ื ม
นี่ Pan Fried Codfish
อ่
ครับ
Truffle Sauce นี่เลยปลา
า โอ้โห
อ่า
คอสนี่ทอดแบบหนังกรอบเนื้อ
อื
ครับ
นุ่มแล้วก็แบบมีซอสแบบเป็นทรัฟเฟิล
ม โอ้โห
อ่าแล้วอันนี้อะไรครับ
นี่ก็แบบซุปทรัฟเฟิล truffle soup เนี่ยแหละอย่างพวกอาหารเนี่ยนะอาจารย์มีไหมเกี่ยวกับเรื่องดวงเรื่องอะไรอย่างเงี้ยว่ากินนู่นเสริมดวงอะไรแบบเนี้ยมีเหมือนกันมีไหมอ่ะ
อื ม ราศีนี้ต้องกินแบบนี้ราศีนี้
มันก็มีนะมันก็มีเหมือนกันนะอาหารเนี่ยคุณยังคุณจะทำอะไรจะผูกผ้าพันคอลูกเสือแล้วไงฮะ
อะไรอย่างนี้ เหมือนมีหลายคนบอกครับผมผมผมเคยทำอย่างนี้เข้าร้านอาหารฮะ
<laughs> ขอบคุณครับ อ่า
บริกรเดินมาประทานโทษพี่จะตัดผมเหรอครับ
เออ <laughs> นะครับคือคือต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยมันก็มีหลักอีกมากมายหลายอย่าง
อ่ะ จะมี
ขอบคุณครับ
เลยนะฮะสำหรับเรื่องของอาหารเนี่ยนะครับอย่างในฮวงจุ้ยเนี่ยก็จะได้ยินคำว่าหยินหยาง
เออ
อืม
อาหารเนี่ยก็มีความเป็นหยินหยางในอาหารด้วยเหมือนกัน
ครับ
หยางคือแสงสว่างไว้ง่ายหยินคือความมืดนะครับเรายกตัวอย่างง่ายสมมติว่าผลไม้นะอาหารการกินบางอย่างเนี่ยกินแล้วมีฤทธิ์เป็นหยางคือคนเนี่ยร่างกายคนก็มีหยินหยางเนี่ย
อืม อืม
ถ้าเกิดเราสมมติเราเป็นคนเป็นหยางคือคนแบบใจร้อนหงุดหงิดอะไรแบบนี้เราก็อย่าไปทานของที่มันเป็นหยางเยอะ
อ๋อ
อื ม
ของที่เป็นหยางคือของที่มีฤทธิ์ร้อน
อืม
นะครับจะรู้ได้ไงว่าไหนร้อนเย็นเนี่ยหนึ่งคือ ดูจากถ้าเป็นผลไม้ให้ดูจากเม็ดข้างในมัน ผลไม้ที่มีเม็ดใหญ่ๆเนี่ยจะมีพลังหยางสะสมเยอะ
อืม
อืม
ทานแล้วจะร้อนเช่นทุเรียน
ทุเรียน
ว้าวขนุน
อ่าอะไรแบบอ่าอะไรแบบนี้ที่มันแบบเป็นเม็ดใหญ่ๆนะครับแต่ถ้าเกิดผลไม้ที่แบบเป็นฤทธิ์เป็นหยินเนี่ยก็จะบางทีจะเปลือกแข็งแต่ว่าเม็ดข้างในเล็กนะเช่นพวกแตงโมเมลอนทั้งหลายสุดท้ายแล้วเนี่ยพวกนี้ในจีนก็ถือว่ามันมีฤทธิ์เป็นยาของกินเนี่ย
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
อ๋อ
ถ้ากินอาหารให้เป็นยาเราก็จะกินได้เยอะ
อืม
แล้วอยู่ได้นาน
เออ
ใช่
ใช่ใช่คือคนจีนเขาจะบอกว่าทานอาหารให้เป็นยาอย่าทานยาให้เป็นอาหาร
ใช่งั้นเรามาเริ่มเริ่มทานยากันเลยดีกว่าอ่า
ถ้าเกิด เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
คือพอตอนนี้เราอยู่ในร้านอาหารนะอาจารย์ มันเลยทำให้ทิพย์นึกถึงว่าอย่างคนที่แบบเขาจะเปิดทำธุรกิจ อย่างเช่นร้านอาหารเนี่ย มันต้องมีฮวงจุ้ยด้วยไหมคะ
สำคัญอันดับแรกเลยเนี่ยมีหลายร้านอาหารที่ผมมาดูฮวงจุ้ยให้นะสิ่งแรกผมจะถามก่อนเลยคือขอไปกินก่อนเพราะถ้าเกิดมันไม่อร่อยเนี่ยฮวงจุ้ยมันทำให้อาหารอร่อยไม่ได้แต่มันมีอีกหลายร้านครับที่แบบเปิดมาแล้วเนี่ยเฮ้ยอาหารก็อร่อยนะ
ค่ะ
service ก็ดีนะมีคนมันไม่เข้าเลยอ่ะเออ
เออ
อืม
ไออย่างเงี้ยการจัดฮวงจุ้ยก็พอช่วยได้แต่เนี้ยอย่างการเลือกจัดฮวงจุ้ยก็มีหลายไอเดียนะครับไอเดียแรกก็คือว่าหนึ่งมันอาจจะต้องเริ่มตั้งแต่การตกแต่งออกแบบหรือแม้กระทั่งชื่อของร้านอะไรเอง
อืม
อืม
ก็ตามนะครับแต่ว่าอย่างอาหารเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่มีพลังธาตุไฟ อาหารการกินเนี่ยดังนั้นเนี่ย
อ๋อเพราะมันต้องใช้เตาใช้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเออ
cooking อะไรแบบนี้ดังนั้นเนี่ยการมีสีสันธาตุไฟบริเวณร้านเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ช่วยเสริมพลังฮวงจุ้ยให้ดี
อืม
นะไอ้อย่างเนี้ยร้านนี้เราจะเห็นนะดอกไม้ข้างหน้าก็เป็นดอกสีธาตุไฟคือสีแดง
อ๋อให้มันดู
ครับ
สีส้ม
สดชื่นอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
สีชมพูนะครับแล้วมันก็ไปสอดคล้องกับวิทยาศาสตร์เลยนะว่าการมีสีสันแบบนี้มันทำให้คนเกิดอาการหิวได้ง่ายขึ้น
อืม เพิ่ม appetite
อืม
อ่าหรือแม้กระทั่งอาหารทั้งหลายเนี่ยเวลาใส่เข้าไปจะเห็นว่าทุกจานจะต้องมีสีธาตุไฟอยู่
อืม
มีสีเออสีแดง
อ๋
ใช่ไหมสี
แดงสีส้ม
อ
แดงๆอ่า
ส้ม
อ๋อ
ลองเราผัดพาสต้าแล้วขาวหมดสิ
ลองดูเลี่ยนดูไม่น่ากิน
เออ
มันก็ดูแบบใช่ไหมแคชเชียร์เนี่ยเขาบอกว่าตำแหน่งขุมทรัพย์ในร้านเนี่ยจะต้องอยู่ทะแยงมุมกับประตูที่เราเข้าเพียงแต่ว่าก็ต้องดูด้วยว่าเดี๋ยวเดินเข้าไปมุมซ้ายเอาตู้เซฟไปตั้งแต่ปรากฏไอ้ผนังที่ตู้เซฟตั้งเนี่ยเป็นผนังส้วมอันนั้นก็ไม่ได้เหมือนกัน
อ๋อก็ต้อง
เออ
อ่า
ดูความน่าจะเป็นด้วย
ก็ต้องดูอย่างอื่นด้วยว่ามันมีปัจจัยอื่นหรือเปล่านะครับดังนั้นเนี่ยเคล็ดลับสำคัญเลยนะผมบอกว่าเวลาใครที่อยากจะดูฮวงจุ้ยร้านตัวเองว่าพลังหยินหยางมันดีแค่ไหนคือร้านเนี่ยต้องมีหยางเยอะๆมีแสงสว่างมีการเคลื่อนไหวมีเสียง
ครับ อืม
สามองค์ประกอบเนี่ยในธุรกิจคุณจะต้องมี
อืมแล้วผมอยากรู้นิดนึงครับอาจารย์เขาว่ากันว่าเตาไฟอยู่หน้าบ้านเนี่ยทำให้ไม่ดี
เออ
จริงๆต้องบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยเตาไฟมาอยู่หน้าบ้านมันมีปัญหาเพราะว่ามันเป็นเตาถ่านพอจุดปุ๊บควันมันก็ ฟุ้งออกมานะครับแต่ว่าสิ่งที่ฮวงจุ้ยกังวลจริงๆเนี่ยคือกังวลว่าเปิดประตูมาแล้วเจอเตามากกว่า
ฟุ้ง เห็นเตา
เออแล้วมันมันทำไมอะคะอาจารย์คะ
คือเตาเนี่ยมันเป็นพลังของธาตุไฟมันเหมือนนึกถึงไฟอ่ะความขัดแย้งใจร้อนหงุดหงิดถ้าเข้ามาบ้านปุ๊บเจอไฟก่อนเลยเนี่ย
คนในบ้านแล้วหงุดหงิดแล้วทะเลาะกันอะไรแบบนี้
อ่าถูกไหมแต่ถ้าเกิดมันเจอสิ่งที่เป็นมงคลอย่างอื่นเช่นรูปครอบครัว
เออ
นะครับคือมันเป็นเหมือนกับการที่เราปรับกระแสจิตของเราเนี่ยตอนที่เข้าบ้าน
ค่ะ และยังมีคนบอกอย่างเงี้ยบอกว่าเตาเตาในบ้านเนี่ยบ่งบอกถึงความมั่งคั่งคือจะแบบให้มันดำให้มันรกอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้
อืม
ไม่ได้เลยคนจีนเนี่ยถือมากเลยเพราะเตาเนี่ยถือว่ามีเทพอยู่ด้วยนะคนจีน
ด้วยใช่ไหม อืม อ๋อ
อืม
อ่าแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือครัวเนี่ยคือการมีกินมีใช้
อืม
ความสะอาดเนี่ยเป็นปัจจัยพื้นฐานแล้วก็ที่สำคัญคือมีครัวต้องใช้ครัว
อืมอืม
เมื่อครัวได้ใช้งานเนี่ยมันส่งผลดียาวเลยนะ
เหรอ
คนที่เป็นเพศหญิงในบ้านก็ดี
ครับ
เออ
นะครับ การมีกินมีใช้ก็ดีสุขภาพก็ดีด้วยโอ้โหเรียกว่ามันมีหลายปัจจัยที่เกิดขึ้นในบ้าน
อืม
นี่เกี่ยวกับ
เราได้
โอ้
เตา
ประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่เตาหรอกมันอยู่ที่ว่าพอเราเปิดแล้วมันเกิดความร้อน
อ๋อ
อืม
ความร้อนเนี่ยเป็นพลังของธาตุไฟ
มันก็เกิดเป็นพลังงานหมุนเวียน
อ่า
บ้านเปิดเตาค้างเลย
เออไม่ไม่ได้อย่างนั้นนะ
อ่า
ไฟไหม้ทั้งบ้าน
ไม่
อันนั้นธาตุไฟเยอะเกินเออ
เอ อนะนี่เฉพาะแค่เตาแค่ในครัวเท่านั้นยังบ่งบอกได้เลยว่าจะทำให้บ้านนั้นเนี่ยคนอยู่เนี่ยดีจะรวยจะจนหรือจะอะไรเนี่ยนะจะเสริมยังไง
ครับ
ยังไม่พออ่ะเวลาสัปดาห์นี้เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ยยังจะรู้ด้วยว่าปีนี้เนี่ยนะคะราศีไหนจะรวยราศีไหนจะเป็นอย่างไรจะเสริมอะไรยังไง
เออ ราศีไหนจะรวยราศีไหนจะชง
เออ
เออ
นะคุณผู้ชมมาติดตามกันได้นะคะแต่ว่าสัปดาห์นี้ค่ะต้องขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีด้วยค่ะ
ขอขอบคุณ ผลิตภัณฑ์อาหารตรา ซี พี ซี พี เติมชีวิตที่ดี บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน ล็อกคุณภาพต้องไซเบอร์ล็อก ผู้เชี่ยวชาญด้านการล็อก
สัปดาห์นี้นะคะต้องขอบพระคุณนะอาจารย์ช้างมากเลยนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้โหนี่ขนาดคุยน้ำมันมากแล้วสัปดาห์หน้าเจมยังอยู่ป่ะ
อยู่ครับผม
ยังอยู่อีกเหรอ
ไล่ก็ไม่ไปเพราะว่าชีวิตผมอาจารย์ช้างบอกแล้วว่านารีอุปถัมภ์
อ่า
ต้องอยู่กับหญิงที่ดูแบบว่าสวยไม่ได้แก่กว่าเรียกว่าดูดี
แก่กว่า เอ
อ่
มีชาติ
อ
า
ตระกูลนะ
เออนะคุณผู้ชมค่ะขอบพระคุณนะคะและเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรากลับมาเจอกัน สิบนาฬิกายี่สิบนาทีทางททบห้าเหมือนเดิมนะคะวันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนกับรายการคุยยก
ยกบ้าน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
ขอให้เขาเป็นคนที่น่ารักอย่างนี้ตลอดไปสำหรับพวกเราพี่พี่สาวสามคนนะคะ
ทุกคนนะคะค่ะ
ค่ะพี่เป็นห่วงนะ
ค่ะค่ะรักน้องชายนะคะ
บ๊ายบาย รักน้องนะคะสวัสดีครับ
เราจัดฮวงจุ้ยบ้านอย่างถูกต้องเรียบร้อยแล้วแต่ว่าห้องน้ำตั้งผิดบางทีมันไปทำลายสิ่งที่มันดีอ่ะหมดเลยนะ ปัจจุบันเนี่ยเป็นปัญหายอดฮิตที่ผมเจอคำถามเยอะที่สุดเดี๋ยวนี้เวลามีคุณสุภาพสตรีเดินมาหาปุ๊บเนี่ยไม่ต้องอ้าปากเลยอาจารย์ช้างมียานทิพย์เลย
อืม
อ๋อ
รู้เลยว่าจะถามอะไร
คนกลุ่มหนึ่งที่เขาจะบอกว่าตัวเขาเป็นปีชงอันนี้จะยิ่งมาทำบุญใหญ่เลยปีนี้มีปีอะไรเป็นปีชงคะอาจารย์
ต้อง ก็ต้องบอกว่า